ข้ออ้างเยอะเกินไปชีวิตเลยไม่ไปไหน Podcast อี พี สิบสี่ ผมจะมาแชร์นะครับว่าผมเปลี่ยนจากคนที่ชอบมีข้ออ้างนะครับเป็นคนที่ลงมือทำเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับเท้าความไปหน่อยนะครับผมเนี่ยทำช่อง YouTube เซียนเป็ดเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับให้ความรู้เรื่องการหาเงินออนไลน์มาตลอดแล้วก็คอมเมนต์ที่มักจะเห็นบ่อยๆนะครับคือผมจำได้เลยว่ามักจะมีคอมเมนต์แบบนี้นั่นก็คือเขามักจะพิมพ์ว่าไม่เก่ง ไอ ที ก็คือทำไม่เป็นอ่ะพูดง่ายๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับถ้าบอกว่าไม่เก่ง ไอ ที เนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าปิดประตูเลยครับปิดประตูตายเลยนะครับลงกลอนเรียบร้อยนะครับไม่รู้จะไปช่วยยังไงดีนะครับไม่รู้จะไปตอบยังไงดีนะครับเพราะว่าแค่เพียงเริ่มต้นเนี่ยก็ยอมแพ้ซะแล้วกลับกันนะครับถ้าเขาเปลี่ยนคำถามเป็นประมาณว่าอยากทำนะครับแต่ว่าติดปัญหาตรงนี้จะแก้อย่างไรดีนะครับแบบนี้เนี่ยผมยินดีที่จะไปช่วยเหลือเขามากๆเลยนะครับก็คือผมจะชื่นชมคนที่พยายามทำนะครับลงมือทำแล้วนะครับไม่พร้อมแต่ว่าลงมือทำเต็มที่ติดปัญหาแบบนี้เนี่ยผมถือว่าเขาได้พยายามแล้วผมเชื่ออยู่เสมอนะครับว่าคนที่พยายามเนี่ยนะครับมักจะมีคนต้องการให้ความช่วยเหลือครับเราจะเคยเห็นนะครับคนที่เขาไม่สมประกอบยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะทุพพลภาพอะไรบางอย่างแต่เขาพยายามที่แย่ที่สุดเลยผมเคยเห็นนะครับก็คือคนที่เขาขยับได้แต่ปากครับก็คือเขายังใช้ปากเนี่ยในการวาดภาพนะครับบางคนมีครึ่งตัวเนี่ยเขาพยายามนะครับทำออกมาหารายได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่ขยายความแล้วกันนะครับแต่เวลาผมเห็นคนที่เขามีความพยายามเนี่ยผมจะรู้สึกว่าอืมมันต้องแบบนี้สิชีวิตคนเราเนี่ยนะครับไม่ได้ง่ายๆเนาะมันต้องพยายามก่อนนะครับพยายามถึงที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีวันที่ฟ้าเปิดนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะไปได้ด้วยดีครับทุกอย่างผมว่ามันจะต้องเจออุปสรรคอะไรก่อนนะครับถ้าเปิดมาแล้วมันก็ฉลุยทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะแชร์นะครับเคล็ดลับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่เก่ง ไอ ที เหมือนกันนะครับผมคิดว่าทุกคนน่ะมันเริ่มต้นจากศูนย์หมดแหละไม่มีใครเกิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับคลิกเมาส์เป็นนะครับกด Ctrl C Ctrl V เป็นนะครับมันก็จะต้องเริ่มต้นจากศูนย์หรือเปล่านะครับแต่เอาจริงๆนะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่ง ไอ ที หรอกนะครับ ไอ ที นี่หมายความว่ายังไงนะครับเขียนโค้ดนะครับซ่อมคอมได้นะครับโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับก็ต้องบอกว่านะครับผมรู้แค่ว่าผมจะหาเงินจากสิ่งที่ผมสนใจได้ยังไงก็พอผมคิดว่าคนเราเนี่ยไม่ต้องเก่งทุกอย่างหรอกครับเราแค่รู้ว่าเราจะเดินไปจุดหมายได้อย่างไรก็พอแค่เราเห็นเป้าหมายก่อนเหมือนมีคนมาบอกว่าเออทางนี้ดีนะมันมีสิ่งที่เราต้องการอยู่นะลองเดินไปทางนี้ดูสิผมรู้แค่ว่าโอเคนั่นใช่ไหมเป้าหมายที่เราต้องการแล้วเราจะไปได้ยังไงล่ะอุปมาเหมือนกับว่าเป้าหมายนะครับอยู่ที่นี่เราจะเดินไปวิ่งไปนะครับคลานไปนั่งเครื่องบินไปชวนเพื่อนไปด้วยนะครับซ้อนท้ายชาวบ้านเข้าไปอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันไปถึงจุดหมายนี่คือคอนเซปต์คำตอบของคำถามที่ว่านะครับจะไม่มีข้ออ้างเนี่ยทำยังไงก็คือนะครับเราต้องคิดก่อนครับว่าถ้าเราบอกว่าเราอ่ะไม่พร้อมนะครับเราอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นเนี่ยก็แสดงว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการมันมากพอครับเราไม่ได้ต้องการมันเพียงพอที่เราจะคิดหาทางเราไม่ได้ต้องการมันเพียงพอ ที่เราจะหาวิธีทำมัน เหมือนหลายๆคนบอกว่าอยากรวยอยากรวย จริงๆแล้วหลายๆคนน่ะก็รู้แหละว่าอยากรวยอยากมีเงินนะครับ แต่จะมีกี่คนน่ะที่จะมีความพยายามที่เพียงพอกับสิ่งที่เขาควรได้ครับ ถ้าตัวเราเองเนี่ยมันไม่พร้อมก็จะเหมือนกับสำล้อถูกหวย วลีที่ว่าสำล้อถูกหวยเนี่ยไม่ได้บูลลี่คนที่เป็นสำล้อนะครับ แต่หมายความว่านะครับความคิดวิธีคิดการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ได้พร้อมกับเงินจำนวนมหาศาลที่มันจู่ๆโผล่ขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราชอบอะไรเราต้องการมันนะครับเราต้องการมันแทบตายเลยนะครับ เราจะพยายามทุกวิถีทางครับที่จะได้มันมา ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการอะไรก็ตามนะครับ เราลองคิดดูก่อนครับว่าเราชอบมันหรือเปล่า เราต้องการมันจริงๆไหม ให้คิดแบบนี้ดูก่อนนะครับ เราต้องการมันจริงๆไหม เราชอบมันจริงๆไหม ถ้าใช่แล้วค่อยหาวิธีทำเพื่อที่จะได้มันมานะครับ ส่วนสิ่งไหนที่เราคิดดูแล้วนะ ไม่ได้ต้องการ จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการมันหรอก ก็อย่าเพิ่งบอกออกไปครับว่าทำไม่ได้ ไม่อยากทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราฝึกการคิดข้ออ้างตลอดเวลาเราหาคำตอบที่จะไม่ทำตลอดเวลา มันจะกลายเป็นสร้างชุดความคิด มันจะปรับตัวเรา มันจะเปลี่ยนนิสัยของเรา เราทำบ่อยๆอ่ะ เราจะกลายเป็นคนที่พูดไปเลยปริยายว่ามันทำไม่ได้อ่ะ เราไม่น่าจะเหมาะนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นนิสัยไม่ค่อยดี เพราะมันจะปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับ ผมเองก็เคยเป็นนะครับ ผมถึงพูดได้ ผมถึงรู้ว่ามันปิดโอกาสหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับแต่นะครับผมใช้วิธีอะไรที่จะค่อยๆปรับค่อยๆปรับ คือคนเราอะนะครับมันไม่ได้เกิดมาทุกคนแล้วมันจะเป็นนิสัยที่มันจะแบบพร้อม perfect ทุกอย่างนะครับ มันต้องค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนพอดแคสต์เนี่ยนะครับที่ผมทำมาให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันก็คือการเกลานิสัยนะครับ เกลานิสัยจากในอดีตจากคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เรื่องนะครับ เกลานิสัยตัวเอง ปรับนิสัยตัวเอง แล้วก็เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือได้ว่าดีกว่าค่าเฉลี่ยคนปกติทั่วๆไป เหตุผลที่ผมบอกว่าเราต้องคิดก่อน คิดก่อนที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะว่าให้เราใช้สติก่อน ให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องตอบรับทุกสิ่งที่เข้ามา เพราะว่าศาสตร์ของการที่เราจะปฏิเสธเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่เราจะต้องนะครับตอบรับทุกสิ่ง แต่ว่าให้พิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้นเนี่ยนะครับเราต้องการหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลครับ ในชีวิตผมเองเนี่ยนะครับ บางทีก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล บางครั้งรู้สึกว่าเสียหน้าไม่ได้ บางครั้งรู้สึกว่าโอกาสนี้เนี่ยถ้าเราพลาดไปแล้วนะ มันอาจจะไม่ได้กลับมา ซึ่งอารมณ์ประมาณนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยนะครับล้มเหลวหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งก็มีผลนะครับกระทบมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง อันนี้ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้นะครับ หลักการในการคิด คิดก่อนที่จะพูด คิดก่อนที่จะทำ ตรงนี้มีความสำคัญมาก ต้องใช้สติเข้ามาควบคุมนะครับ ฝึกสติอยู่สม่ำเสมอ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะตกเป็นทาสของอารมณ์ ไออารมณ์นี่แหละเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรครับ มันเป็นผลจากการสะสมในอดีต ซึ่งมันก็ส่งผลในปัจจุบัน และปัจจุบันเนี่ยมันก็ส่งผลต่อไปในอนาคตนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเมื่อเราต้องการมันมากพอครับ แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรเพื่อให้ได้มันมา อันนี้ก็เป็นสเต็ปที่ผมทำนะครับ เอามาแชร์เพื่อนๆ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือ เริ่มต้นทีละนิด ผมเชื่อในการที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลง ทำทีละนิด ทำทีละน้อย ค่อยๆขยับ ผมจะไม่ใช่พวกหักโหม เพราะผมพบแล้วว่าถ้าเราหักโหมเมื่อไหร่นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เราจะกลายเป็นม้าตีนต้นนะครับ ก็คือเราก็จะออกตัวแรงมากนะครับ แต่ว่าแพ้กลางทางนั่นเองนะครับ แต่ว่าขอให้ทำสม่ำเสมอเถอะ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเอง ทำอะไรก็ได้นะครับที่สามารถเริ่มต้นทีละนิด เริ่มต้นทำได้ทันที เริ่มก่อน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คอมพิวเตอร์ไม่มีก็ให้ใช้มือถือ มือถือไม่มีก็ไปหาทางที่จะซื้อมือถือให้ได้ก่อน เราหาทางทีละนิดทีละน้อยครับ ค่อยๆทำไป ไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงิน ไม่มีทุน ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีทุน ไม่มีเงิน ก็ต้องใช้สมองให้ได้มากที่สุด สมมุติว่าเราคิดเองไม่ได้ ก็ไปหาอ่านหนังสือครับ ตามร้านหนังสือไปยืนอ่าน ไปดูใน YouTube ครับ ถ้าไม่มีเน็ตก็ไปหาตังค์มาซื้อมือถือที่มันมีเน็ตดูใน YouTube หาทางครับ ไปหาผู้รู้ครับ ไปสัมมนา ไปสัมมนาฟรีๆนะครับ ไปสอบถามปัญหานะครับ ตามกลุ่มต่างๆ ไปทักเป็นเพื่อน ลองครับ มันจะต้องมีคนคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เห็นความพยายามของเรา แล้วก็อยากจะช่วยเหลือเรา เหมือนที่ผมบอกนะครับ เราต้องแสดงความพยายามก่อน ถ้าเราแสดงความพยายามแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องมีสักคนหนึ่งที่เขามองเห็นตัวเขาเองในอดีตนะครับ ว่าเออคนคนนี้เขาพยายาม เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขานะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้คิดเป็นเรื่องของตัวเงินเสมอไปนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ บางคนเขาก็มีเรื่องของจิตสาธารณะนะครับ ทำแล้วรู้สึกว่านะครับสบายใจนะครับ ทำเพื่อคนอื่น มันรู้สึกว่าอิ่มเอิบอิ่มเอมใจนั่นเอง บางคนบอกว่าเวลาไม่มีนะครับ เวลาน้อยทำงานเยอะทั้งวันกลับมาบ้านก็เหนื่อยแล้ว เอาแบบนี้ได้ไหมครับ เอาเวลาที่เราคิดว่ามันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ การไถฟีดดู Facebook ดูเรื่องราวของคนอื่น ดูดราม่าต่างๆ ตัดออก หลังเลิกงานเพื่อนชวนไปเที่ยวสังสรรค์นะครับ ตัดออกนะครับ เวลาดูซีรีส์ตัดออก อะไรที่มันสามารถเลิกได้ทันทีก็ทำก่อน ไม่ใช่ให้หักดิบ ไม่งั้นเดี๋ยวสังคมก็แย่หมดนะครับ ก็คือเราก็ต้องทำทุกอย่างเนี่ยไม่ให้มันสุดโต่งจนเกินไป ค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆเฟดจากอะไรที่มันไม่ค่อยดีแล้วมันก็จะปรับตัวเองเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สองคือการเรียงลำดับความสำคัญนะครับ แบ่งเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมคิดว่าการเรียงลำดับความสำคัญในแต่ละวันเนี่ยนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากสำคัญมากในชีวิตของเรา เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะปล่อยเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน เวลาของคนเนี่ยมันเหมือนกับนาฬิกาทรายนะครับมันไหลลงไหลลงนะครับ เราไม่รู้ว่าชีวิตช่วงหนึ่งของเราเนี่ยนะครับ มันจะหมดไปเมื่อไหร่ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ให้ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตของเราในปัจจุบันและตัวของเราเองในอนาคตครับ ถ้าเราคิดได้แบบนี้นะครับ เราจะเห็นความสำคัญของเวลา เราจะเห็นความสำคัญเวลาของคนอื่น เรารู้ว่าเวลาของตัวเองก็มีค่า คนอื่นก็มีค่าเช่นกัน ความมีวินัยก็จะเริ่มเข้ามานะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการทำสิ่งที่เรียกว่า To do list นะครับ ก็คือวันนี้เราจะทำอะไรดี วันนี้เราจะทำอะไรดีที่สามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับ มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในอนาคตมันจะทำให้ชีวิตของเราได้เปลี่ยนแปลง คิดออกมา ทุนน้อยเงินน้อยใช้สมองใช้ความคิดให้มาก คิดถึงเป้าหมาย คิดถึงผลลัพธ์ที่จะได้ และสร้างมันออกมาเป็นแผนงานในแต่ละวัน To do list คือแผนงานในแต่ละวัน แผนงานในแต่ละวันจะนำไปสู่แผนงานในระดับเดือนระดับปีนะครับ แล้วก็วัดผลด้วยว่าวันนี้ที่เราตั้งใจทำไปเนี่ยมันได้ผลลัพธ์หรือเปล่า พอได้ผลลัพธ์มาเราก็ให้รางวัลกับตัวเองอะไรก็ได้นะครับที่เราคิดว่าเราสมควรได้รับ อย่างผมเองเนี่ยนะครับสมัยที่ผมทำงานประจำเนี่ยเหนื่อยครับเดินทาง ผมก็ใช้เวลาว่างจากการที่เดินทางเนี่ยนะครับผมก็ซื้อไฟล์ เอ็ม พี สาม เครื่องฟัง เอ็ม พี สาม มาฟังระหว่างเดินทางนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับนั่งรถไฟใต้ดินนั่ง บี ที เอส เนี่ยผมก็ฟังนะครับผมว่างเมื่อไหร่ผมก็จะไปอ่านหนังสือ วันหยุดผมไปสัมมนานะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยวันหยุดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไปเช่าหนังมาดู ผมจะไปซื้อ เอ็ม พี สาม มาฟังผมเกิดในยุคนู่นนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นู่นนะครับ ก็ยังมีสิ่งของพวกนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้วันหยุดที่ไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ พอค่อยๆปรับตัวเองทีละนิดเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ผมลำดับความสำคัญได้มากขึ้นก็คือ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการที่ผมจะหลุดพ้นนะครับจากกับดักมนุษย์เงินเดือนให้ได้ กับดักชนชั้นกลาง ผมจะต้องหลุดไปให้ได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการทำ to do list นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่ผมได้ปรับปรุงเนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ยนะทุกวันนะครับมันเหมือนกับการที่ผมฝึกความเคยชิน ฝึกนิสัย แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยการเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับทำให้ผมเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นนะครับอันดับต่อมาก็คือสามนะครับเรื่องของความล้มเหลวนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเจอแน่นอน การที่เราตั้งใจมั่นหมายว่าเราจะทำอุปสรรคความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งนะครับทำอะไรไม่ได้ดั่งใจทำแล้วไม่เหมือนที่คิดไว้ สิ่งเหล่านี้จะต้องเจอครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เราเจอแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวฉุดรั้งให้เราไม่ได้ไปต่อครับมันมีคำคำหนึ่งที่ผมจำอยู่ในหัวอยู่เสมอนั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์ก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรคงตัวอยู่ได้นะครับเหมือนร่างกายเราเนี่ยนะครับมันก็เกิดดับเกิดดับจิตวิญญาณของเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ร่างกายเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือเราต้องเข้าใจนะทุกอย่างมันอยู่ภายใต้กฎธรรมชาตินี้ดังนั้นเนี่ยนะครับในเมื่อทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวครับเราต้องเข้าใจปล่อยวางแล้วก็ปรับตัวนะครับซึ่งทักษะนี้เนี่ยนะครับทำให้ผมยอมรับอะไรได้ง่ายๆแล้วก็เดินหน้าต่อเวลาเจอความล้มเหลวครับทำยังไงอ่ะบางคนเวลาเจอความล้มเหลวเจออุปสรรคเนี่ยมักจะโทษคนอื่นถูกไหมครับเราลองโทษสิ่งภายนอกสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้มันน้อยลงค่อยๆปรับเราลองมาปรับสิ่งที่เราปรับได้ดีไหมก็คือจิตใจของเรานะครับยอมรับเข้าใจปล่อยวางแล้วก็ปรับตัวนะครับเดินหน้าต่อนั่นเองนะครับอุปสรรคนี่แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าความล้มเหลวนี่แหละจะเป็นตัวที่พาเรากลับไปอยู่สังคมเดิมๆเพราะว่าเราเวลาถ้าเรากลัวอะไรเงี้ยครับเวลาเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเรามักจะไปอยู่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยนะครับนั่นก็คือความเคยชินเดิมๆสังคมเดิมๆนั่นเองนะครับตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะวัดใจพอสมควรนะครับให้จำไว้ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราทำไปทำไมและความต้องการ ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันแรงกล้าพอเหมือนกับตอนนี้หรือเปล่าปลุกความรู้สึกตอนนั้นให้ได้นะครับ สี่นะครับความสม่ำเสมอคือหัวใจของทุกสิ่งนะครับทำอะไรก็ตามนะครับมันต้องการความต่อเนื่องนะครับถ้าเราทำทำหยุดๆนะครับมันไม่ได้ผลหรอกครับซึ่งนะครับความต่อเนื่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนนะครับอาจจะเป็นหลายๆปีนะครับผมมีตัวอย่างที่ผมมักจะพูดอยู่ประจำก็คือเจ้าของช่อง มิสเตอร์ Beast นะครับเขาชื่อจิมมี่นะครับเขาใช้เวลาสิบปีครับเพื่อที่จะมีหนึ่งร้อยล้านคนติดตามใน YouTube นะครับก็ยอดวิวยอดรายได้เนี่ยครับมันก็ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับอยู่มาประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับพอเข้าช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ไปทำเรื่องของ Squid Game นะครับก็ทำเป็นแบบเอาพวกยูทูบเบอร์นะครับดังๆมาทำมาเล่นเกมแบบ Squid Game นะครับซีรีส์เกาหลีนะครับจุดนั้นแหละเป็นจุดพลิกทำให้เขาแบบพุ่งขึ้นมามีผู้ติดตามหนึ่งร้อยล้านคนนะครับแล้วเขาก็ต่อยอดไปทำธุรกิจของเขาไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์นะครับหรือว่าเครื่องดื่มอะไรต่างๆของเขานะครับแต่เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยก็มีท้อบ้างนะครับแต่เขาก็คิดอยู่เสมอว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาชอบนะครับเขาคิดว่าเขายังพยายามไม่พอนะครับเขาปรับปรุงทุกคลิปของเขาว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับเขาจะทำวิดีโอให้มันดีขึ้นได้อย่างไรในวิดีโอถัดไปเขาคิดแค่นี้นะครับแล้วเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำมากๆเขาโฟกัสกับสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงหน้านะครับก็ทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่ได้กังวลนะครับเขาไม่ได้เปรียบเทียบเขาไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหเป้าหมายไม่ถึงสักทีเพียงแต่ว่าเขาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำไปทำให้ดีขึ้นไม่ดีขึ้นนะครับทำด้วยสิ่งที่เขา passion นะครับก็คือการทำคลิปนะครับให้แบบให้คนดูชื่นชอบนะครับก็ลองคิดดูว่าถ้าเขาเลิกตั้งแต่ สองถึงสาม ปีแรกเนี่ยก็คงไม่มีวันนี้นะครับเขาใช้เวลาเกือบสิบปีนะครับตรงนี้ก็น่าคิดนะครับหรือว่ากรณีศึกษาของเจ้าของธุรกิจหลายๆคนนะครับอย่างเช่นผู้พันแซนเดอร์เนี่ยกว่าจะทำ เค เอฟ ซี ได้เนี่ยเขาก็อายุมากแล้วก็มีกรณีศึกษาหลายๆอย่างนะครับที่บอกว่านะครับบางทีแล้วเนี่ยความสำเร็จมันก็ต้องใช้เวลานะครับความสม่ำเสมอนะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของทุกสิ่งนะครับก็สี่ข้อนี้นะครับที่ผมสรุปออกมาจากประสบการณ์นะครับบทสรุปของพอดแคสต์นี้ก็คือการปรับความคิดในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตของเราครับซึ่งผมเองเนี่ยเคยฝืนตัวเองให้เลิกข้ออ้างนะครับคือคือเลิกอ้างสักทีไหนลองมาดูซิว่าเราจะทำมันได้ยังไงนะครับก็ชีวิตผมเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนทันทีนะครับแต่มันค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยลึกๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจเอามากๆนะครับค่อนข้างจะขัดจากตัวบุคลิกภายนอกนะครับที่ดูลังเลโลเลไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าทุกสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมรู้สึกผมล้มเหลวได้ผมพร้อมที่จะล้มเหลวได้นะครับแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นประสบการณ์นะครับผมรู้ว่าถ้าผมล้มเหลวมากพอเนี่ยผมจะสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับแต่ว่าชีวิตผมมันมาไกลจากจุดที่ผมได้เริ่มต้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายในระดับหนึ่งไม่ได้ลำบากอะไรนะครับก็เลยมาแชร์ในจุดจุดหนึ่งที่ผมเป็นหลักไมล์หนึ่งในชีวิตของผมนะครับถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยนะครับมันพาผมไปถึงไหนนะครับคิดว่า YouTube เซียนเป็ดเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่ Google มันจะเจ๊งหรือว่าผมจะไปซะก่อนนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะใช้สิ่งที่ผมแนะนำนะครับไปลองทำดูนะครับแล้วก็เราจะได้เลิกนะครับหาข้ออ้างสักทีนะครับ